มีคำถามครับคุณเข้มครับ
ใช่ใช่
จากคุณธีรนันท์นะฮะ
ครับ
แนะนำวิธีการตั้งชื่อคลิปหน่อยครับ
โอเค ได้เลยครับพี่ คืออย่างวิธีการตั้งชื่อคลิปเนี่ยสำหรับผมอย่างที่เกริ่นไปเนาะว่า เราจะใช้ keyword ในการตั้งอะครับ อย่างเช่นสมมุติถ้าเป็นคลิปวิดีโอนี้ คลิปวิดีโอนี้คือผมเนี่ยจะทำการ
ครับ
research ก่อนว่าเฮ้ยผมจะใช้ คือผมจะไม่ตั้งคลิปแบบ เฮ้ยวันนี้จะพาไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ยซึ่งถ้าตั้งแบบนั้นอ่ะ
อืม
คนที่เขาเป็นดาราเขาอาจจะทำได้นะเพราะว่าคนที่เขาติดตามอะเขาไม่ได้สนใจ
อืมอืม
keyword อะไรหรอกเขาสนใจไอ้คนในคลิปมากกว่า
อืม ติดตามเขา
แต่สำหรับใช่แต่สำหรับเอ้ยอย่างคอนเทนต์แนวผมอะมันเป็นคอนเทนต์แนวอะไรอะแนวคอนเทนต์ที่มันต้องใช้การค้นหา
ครับอืม
ซึ่งโหถ้าผมตั้งหัวข้อไม่ดีเนี่ยอาจจะทำให้คนไม่เจอคลิปผมก็ได้
ครับ
ผมก็เลยต้องทำ research สำหรับผม อย่างเช่นอันนี้ผมก็จะทำ research เลยว่า คนฝรั่งเนี่ยค้นหาอะไรเกี่ยวกับในไทยแลนด์บ้าง ผมก็จะเอาขึ้นมาเลย
ครับ
hiking in Thailand ผมก็เอามาแปะเลยครับ
อืม
แล้วก็อาจจะใส่ travel video ตรงนี้ไปนิดนึง
อืม
เพื่อที่จะให้มันแบบไม่ได้ดูแข็ง สมมุติถ้าผมใส่ hiking in Thailand เชียงราย Thailand อะไรแบบเนี้ยมันดูแบบมันดูเป็นคำๆเยอะเกินไป ผมอยากจะให้มันดูแบบ
อืม
ดู smooth เพิ่มมากขึ้น
เป็นธรรมชาติด้วย
ก็ ใช่ใช่ดูเป็นธรรมชาติเพิ่มมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ใส่พวกอะไรที่มัน specific ลงไปด้านหลังอีกนิดหนึ่งแค่นั้นเองฮะตรงด้านหลังอันเนี้ยเรือกวาดอ
อืม
ซึ่งเรือกวาดอผมมองว่าฝรั่งคงไม่น่าจะ search อยู่แล้วครับผม แต่ก็ใส่
อืมอืม
ไป <laughs> ใส่ไปนะ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ผมก็ใส่ เชียงรายนะครับ เชียงราย แล้วก็ใส่ keyword อะไรที่คน search ที่มันเล็กๆหน่อย เอาไว้ด้านหลังเพราะว่าต้องยอมรับว่าฝรั่งบางคนเขาก็คงไม่ได้
ครับ
รู้จัก เชียงรายเขาจะ search เขาว่าเฮ้ยภาคเหนือของประเทศไทยเป็นไงอะไรประมาณเนี้ยผมก็สามารถที่จะทำให้คลิปของผมเนี่ย
อือฮึ
มันเป็น ranking ได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะครับพี่
มีส่วนร่วมกับ keyword เหล่านั้นด้วยครับอืม
ใช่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  ไหนๆก็พูดตรงนี้แล้วผมมี trick ตรงนี้เลยฮะ อันนี้ผมมองว่าสำคัญแล้วก็ดีมากคือ
ครับ
time stamp ฮะ คือตอนนี้ YouTube มันสามารถที่จะใส่ตัว time stamp ได้ครับพี่ หมายถึงว่า time stamp อาจจะไม่เคยใช้เนาะ ผมลองใส่ให้ดูเลยแล้วกันนะ
ครับ
เชียงราย สมมติเชียงราย เป็นคลิปวิดีโอนี้เชียงราย สมมุติถ้าในเชียงรายตรงเนี้ยคือพวก keyword อะไรต่างๆใต้ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะไปติดในตัว
ครับ
YouTube หรือว่าในตัว Google ได้หมดเลยนะครับพี่ ซึ่ง
อืม
โอเค สมมุติถ้าเราแบบมาคือสมมุติถ้าเรามาแบบมาใส่แค่ keyword อะไรพวกเนี้ยง่ายๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบเนี้ยมันอาจจะดูเอ้ยมันดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ หรือว่ามันดูเหมือนสแปมหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแต่สำหรับผมถ้าเราใส่
อืม
time stamp อ่ะอย่างเช่นตัวเนี้ย วินาทีที่0วินาทีที่ 0.23 อย่างเงี้ย ผมใส่สถานที่เลยดูบัวเชียงรายวิกตอเรีย and Lotus Garden แล้วก็ใส่ map ไปเลย
อื
ซึ่ง
ม
สมมุติถ้าคนค้นหาไอ้พวก keyword เหล่านี้ มันก็สามารถที่จะทำให้คลิปของผมเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปติดในหน้าของเขาได้ หรือว่า 0.4 ดินแดง ดินแดงมันเป็นที่แบบ เครื่องปั้นดินเผาครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งในเชียงรายเนาะก็ผมก็ใส่ไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่
อือฮึ
map เอาไว้ให้ด้วย อันนี้บ่อ emerald บ่อมรกตอะไรก็ว่ากันไป
อืม
ซึ่ง
ครับ
keyword ต่างๆเหล่านี้เราสามารถใส่กระจุยกระจายได้เลยพี่เต็มที่เลยฮะเนี่ยผมใส่บ้านผาหมีแม่สลอง
อืม อืม
ฉุยฟงที
อืม
บ้านดำ
อืม
ใส่ไปเต็มที่เลยฮะตรงเนี้ยผมมองว่าก็จะทำให้เราเนี่ย
อืม
ranking ได้ดีเพิ่มมากขึ้น อันนี้เอาไปใช้กับของคนไทยก็ได้นะ เวลาสมมุติถ้าเราทำคลิปท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยเราสามารถที่จะใส่ยิบย่อยไปตรงด้านล่างได้
ครับ ครับ
ก็จะทำให้คลิปของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะ ranking ได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะครับผม
ครับผม
ก็สำหรับ
คุณ
ครับ
ครับครับเห็นคุณเข้มคุยตรงนี้ส่วนเพิ่มเติมนะผมอยากจะถามเนาะคือบางคนเนี่ยเขาอาจจะแค่โหลดคลิปไปตั้งชื่อหัวข้อนะตามที่คุณธีรนันท์บอกในส่วนของเทคนิคการทำตัวทำให้ค้นหาเจอในส่วนของรายละเอียดที่เป็น description พวกเนี้ยมันมีเทคนิคหรือมีวิธีการอะไรยังไงในการที่จะดึงดูดคนให้ ค้นหาเจอได้มากยิ่งขึ้นครับ
คือสมมุติถ้าเป็นของคอนเทนต์ภาษาไทยเนาะจะคือโอเคสมมติถ้าเป็นช่องภาษาไทยของผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
ครับ ครับ
แป๊บนึงนะครับพี่ สมมติถ้าเป็นอันนี้แล้วกันคลิปล่าสุดของผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับ กล้อง A7C ทีนี้ สมมุติถ้าผมแบบใส่อันเนี้ย7เหตุผลที่คนซื้อกล้อง A7C อ่ะผมมองว่าคนค้นหาส่วนใหญ่แล้วเขาจะค้นหาแค่ Sony A7C Review หรือว่า Sony A7C ดีไหมอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ซึ่ง
อืมๆ
ผมก็เอามาใส่ตรงนี้ครับพี่เนี่ยผมก็จะเนี่ยใส่ตรงนี้แหละรีวิวกล้อง A7C ดีไหมคุ้มค่าหรือเปล่า ดูราคาได้ที่
อืม
เพราะว่าผมเห็นคนค้นหาว่า Sony A7C ราคาด้วย
อืม
ผมก็เลยพยายามเอา keyword ต่างๆเหล่านั้นอ่ะ
อืม
เหมือนเราพยายามเล่นต่อคำอะพี่เอา
อืม
keyword ต่างๆเอามารวมเป็นประโยคใหม่
อืม
แต่เราจะไม่ใช่เป็นแบบโอ้โหเป็นคำๆนะพี่
ครับ
เราเอามาเหมือนโอ้โหเหมือนกลับไปเรียนแต่งประโยคสมัยเด็กๆอีกครั้งครับพี่
ครับ <chuckles> คือมีคำมาให้จงแต่งประโยคจากคำต่อไปนี้อา
ใช่ใช่ราวๆนั่นเลยฮะผม
ประมาณนั้นอาๆๆๆครับอืม
ก็เนี่ยดูราคาและซื้อได้ที่ Zoom Camera อะไรว่าไปเพราะคลิปนี้เขา
อืม อืม
ก็ส่งมาให้ผมได้ทดลองใช้ผมก็โฆษณาเข้าไปประมาณเนี้ยฮะก็เนี่ย Sony A7C ดีไหมจะคุ้มค่าหรือเปล่า
อืม อืม ครับๆอืม
ดูราคาด้วยที่นี่
อืม อื
<laughs> ประมาณนั้นอารมณ์เหมือนแต่งประโยคเข้าไปครับตรงจุดนี้ผมก็คิดว่ามันจะช่วยได้ฮะ
มๆๆ อืม ครับครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมทำมาตลอดครับ
ก็คือเอา ครับก็คือเอาไอ้ตัว keyword ที่เราค้นหาเมื่อกี้แหละที่คุณเข้มบอกว่าทาง Google เขาแนะนำ มา map เข้ากับตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับพี่